ปิดเลยปิดเลยปิดไปเลย
ได้มันชุนอยู่ที่สะพานเต็มเลย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ระวังมันขึ้นรถ
มารวมหน้าคุกรวมหน้า
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยช่วยไลโลหน่อยดิช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
ตาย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 
ไอ้กดลง
ช่วย
เจ็บเจ็บสายเจ็บสายเจ็บ
เอาตัวซ้ายก่อนตัวซ้ายตัวซ้าย
ตาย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 
คุมนะคุมนะ
รถกูอยู่ที่ผม
ความเงียบมั่วฟังเงียบก่อนเงียบก่อนดรอป
รถกูมันคว่ำข้างล่าง
เล่นดรอปอยู่สองคนเพื่อนออนฟุตอยู่สองคน
เออรถมันคว่ำข้างล่างไปผมอะ เล่นไปเล่นไปยิงไป
ยิงล้อหน่อย
ตัวขาวเนี่ย
ตายตายตายมีอีกตัว
มาดิ
ตายอีกตายอีกเอเคชมพู
ต่อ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 
ในเพจก่อนนะซ่อมก่อนได้ซ่อมแล้ว
ตำรวจมา
ลงกดมุมน้อยดิกดมุมน้อย ยิงไปน้องยิงไปยิงไป
ตาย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 
ตายสวยสวย อยู่ข้างหลังเยอะมากอยู่ข้างหลังเยอะมาก
ซ้ายต่อซ้ายต่อ เอาซ้ายก่อนวะ
เจ็บเจ็บเจ็บสายเจ็บ
จะตายจะตาย
ตาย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 
ลงมาลงมาลง
เฮ้ยระวังลักรถนะ
ตาย
ได้
โอ้ให้ทุกเม็ดไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไง เฮ้ยมันลงแล้วนะ ตาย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 
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ไปใหญ่มอนเดินมาเดินมาไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่
ไฟใหญ่มาโฟกัสไฟใหญ่ฮัลโหล
ตายตายตายอีกตายอีก
ไปแทงหน่อยซ่อมเยอะ
ลงเลยหลังลง
ตาย
เออเอา
ไปอีกไปอีก
เอากลางสะพานได้ป่ะพี่
น้องเห็น
ไอ้ตรง
ซ้ายสุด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 
ซ้ายสู้
อีกระเบิดอีกระเบิดลบ